นี่เราอยู่ที่downtown Stuart นะคะ มากัน3คน มา check out downtown นิดหนึ่ง เป็น shop เป็นร้านอาหาร เป็นบาร์นะคะ อาหารมีแต่อย่างนี้ รู้สึกจะมีร้านอาหารไทย Japanese อยู่หนึ่งร้าน โอลิเวียบอกดัฟฟี่นะคะอาหารโอเค อ๋อเขามี tram บริการด้วย ไปรษณีย์แบบเก่า เราไม่ค่อยสนใจนะคะ เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็น mall นะคะ ขายเครื่องประดับขายเสื้อผ้า โอ้ สีสันมากเลยนะคะ แสบตา ตึกเก่าๆนะคะแถวนี้ บางร้านก็เปิดบางร้านก็ปิดนะคะ ก็บรรยากาศค่อนข้างเงียบ น้องบอกว่าน้องอยากเป็นศิลปินใช่ไหมคะ พอมาเจองานพวกนี้เขาไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่เลย เลยคิดว่านะคะ น้องเขาไม่ได้อยากเป็นจริงๆหรอก เพียงแค่ชอบ หรือทึ่งในฝีมือของคนที่เขาทำในอุตสาหกรรมนี้มากกว่า นี่ก็เป็น post office เก่านะคะ แล้วก็มาทำเป็นร้าน เป็นคาเฟ่ เป็นร้านอาหาร downtown Stuart ก็มีแค่นี้นะคะ
Shall enjoy the wall, huh?
อ่าฮะ โรงแรมเล็กๆ
Isn't it like a bed and breakfast?
In Thailand we call homestay. ทางอเมริกาเขาเรียก bed and breakfast บ้านเราเรียก homestay เดินมาดูท่าน้ำของสจ๊วตนิดนึง สะพานข้าม ไปฝั่งโน้น น้ำสีดำมากเลยนะคะ มันไม่ใสเหมือนทาง Clearwater นะคะ
Boardwalk though is new to me. I don't remember ever walking out on here, so.
เนี่ยก็มีแค่นี้นะคะ คือสต๊วท